เมื่อกี้ยังบวก24ยังแบบโชคร้ายนะคะ อันนี้จะโชคดีหรือไม่อึ๊บ ชิบหายแล้วอ้าโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ยเกือบตายแล้ว KN Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์ สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft Hardcore Movie ค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ทำการลง mod ใหม่อีกแล้วนี่ค่ะ นั่นก็คือ mod เสื้อผ้านั่นเองค่ะ นี่ดูสิวูมีหลากสีสันมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา craft กันนะคะ เพราะว่าชุดของเรานะคะก็จะได้สวยงามนั่นเองค่ะ ซึ่งพี่ขวัญเล็งตัวไหนไว้นะ แต่ว่าชอบหมวกเดดพูลนะคะ ดูแบบมุ้งมิ้งดีอะค่ะโอ้ยต้องใช้ black diamond นะคะ อ๋อโอเค เราก็ใช้หมวก diamond นะคะครับกับ ink sac นั่นเองนะคะ เฮ้ย ไม่ยากนี่หว่า เดี๋ยวไปทำดีกว่า <laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องทำหมวก diamond ก่อนใช่ไหม มา หมวก diamond diamond ตอนนี้นะคะ พี่ขวัญก็เรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องพวกแร่นะคะธนูอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นของกินนะคะ หนังสืออันนี้ก็จะเป็นพวก redstone นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมา craft หมวกกันก่อนนะคะ โอเค ได้หมวกมาแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ ink sac ใช่ไหมโอเค ink sac มาแล้วค่ะ หมวกแล้วก็ ink sac โอเค ได้มาแล้ว ต่อไปต้องทำไง อ๋อ สีแดงนะคะ สีแดงมาย้อม นี่นะคะ สีแดงได้มาแล้วค่ะ ก็วางหมวกไปเลยแล้วก็สีแดงค่ะ โอเค หมวกเดดพูลนะคะ ใส่สิโอ้โห โอ้โห หมวกเดดพูลเท่มากเลยอะค่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ ผมคือเดดพูลเองครับ ผมเป็นนักฆ่า เอ๊ะ <laughs> นักฆ่าคืออะไรอะคะ สงสัยก็คือนักฆ่านั่นแหละ <laughs> โอเค มาดูเสื้อนะคะว่าเราอยากได้เสื้อแบบไหนนะคะ ซึ่งมันก็มีลายไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่แค่จะมีสีสันเท่านั้นเองอะเดี๋ยวนะขอดูก่อนนะ เอ้ย หมวกอันนี้ดูเท่ดีนะ แบบเป็นข้างหนึ่งเป็นสีดำนะคะ แล้วอีกข้างหนึ่งเป็นสีส้มนะคะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ พวกกางเกงอะไรอย่างงี้มันก็ดูปกติอะไม่ค่อยได้มีอะไรแบบแตกต่างสักเท่าไหร่นะคะ ก็แบบเป็นสีธรรมดาอะไรอย่างงี้ เฮ้ย เดี๋ยวเราลองแบบคราฟแบบผสมเลยเนาะ <laughs> เดี๋ยวเราจะผสมเลยนะคะ ซึ่ง ต้องใช้เป็น diamond นะคะ โอเค เดี๋ยว อันนี้กางเกงอะไร กางเกง diamond อ๋อ เฮ้ย หมวกอันนี้ดูสวยเนาะ เอาเสื้อสีนี้ไหม อ๋อ แต่นี้มันเป็นโกอะ อันนี้ใช้ทองทำนะคะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบบนี้มันดูแบบเป็นลายๆมากอะ <laughs> เฮ้ย อันนี้แบบ เฮ้ย อันนี้สวยอะ เสื้อขาว จัดดิ ใช้เสื้อ diamond นะคะ แล้วก็ใช้ bone meal นะคะ Bone meal โอเค เราต้องทำเสื้อก่อน แล้วก็ bone meal วางไว้ข้างๆนะคะ โอเค <gasps> เสื้อสีเท่มาก เท่จัง <laughs> ตอนนี้ก็เหลือกางเกงแล้วนะคะ เอาแบบไหนดีอ่ะ สีเขียวไหม <laughs> อันนี้มันเกง iron นะไม่เอาต้องเอาเพชรนะคะ กางเกงเพชร อุ้ย iron เหมือนกันเลย กางเกงเพชรสีม่วง สีดำ อุ้ย อันนี้มันน่าจะดูเท่ดีนะ เฮ้ย กางเกงลายทหารเหรอ เฮ้ย น่าสนใจอ่ะ โอเคทำเลย เกงลายทหารนะคะ ต้องทำเป็นกางเกง diamond ก่อนนะคะ แล้วก็ต้องใช้อะไรนะ นี่ใช้อันเดียวเปล่าวะ cocoa bean นะคะ นี่วางกางเกงไปแล้ว cocoa bean เลย ต่อไปต้องใช้ สีเขียว สีเขียวนี่เอาสีเขียวมา เฮ้อกางเกงลายทหาร ตามมาแล้ว กางเกงลายทหารของเราโอ้โห เท่ซะไม่มีนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะรองเท้านะคะ เอาแบบไหนดี รองเท้าเหรอ เมื่อกี้เห็นรองเท้าลายทหารด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะทำผสมกันนะ <laughs> เราจะทำแบบผสมกันมั่วๆไปเลยนะคะ ก็ เอ้ย รองเท้านี่ดีไหม ต้องใช้ ink sac นะคะ ink sac แล้วก็เอามาย้อมกับสีเหลือง ให้ก็ดีนะ โอเค โอเค เอา ink sac มา1อัน เดี๋ยวทำรองเท้าก่อน โอเค รองเท้าแล้วก็ ink sac โอเค แล้วก็ต่อไป สีเหลืองนะคะ สีเหลือง โอเค ได้สีเหลืองแล้ว แล้วก็วางรองเท้าเข้าไป ปุ้ง ได้มาแล้ว โอ้โห รองเท้าสีเหลือง <laughs> เดี๋ยวนะ นี่มันตัวอะไรเนี่ย <laughs> คือแบบผสมกันมั่วมากทั้งหน้ากากเดดพูลนะคะ เสื้อแบบเป็นสีแบบฟ้าๆอ่อนๆนะคะ กางเกงลายทหาร แล้วก็แบบรองเท้าลายอะไรก็ไม่รู้แบบลายดำเหลืองนะคะ โอ้โห เท่มากเลย <laughs> เป็นชุดที่แบบผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะคะ ตรงไหนอะลงตัวตรงไหนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว part นี้นะคะ พี่ขวัญนะคะ จะทำ lucky block นะคะ แล้วก็มาเปิดกันแบบรัวๆเลยนะคะ โอเค ขออุปกรณ์ด้วยค่ะ ซึ่งเราต้องใช้ dropper ใช่ไหม โอเค เรามี dropper อยู่นะ dropper อันนี้ไม่ใช้อ่ะ ต้องใช้ dropper แล้วก็เอามาค่ะทอง แล้วก็เพชรค่ะ โอเค dropper วางลงไป ชึบ โอเค lucky block มาแล้ว วางไปอีก ชึบ ตอนนี้ได้มา 8 อันนะคะ ยังไม่พอค่ะ ต้องใช้อีกเยอะมากเลยค่ะ โอเค ขอหินหน่อย โอเค หินวางเลยนะคะ แล้วก็ craft มาเลยค่ะ ได้มาอีก 9 อัน ชึบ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 โอ้ อันนี้อีก2อัน อึ๊บ โอเค ได้มา17อันแล้วนะคะ พอยัง ยัง <laughs> ยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดกันแบบเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องลุ้นกันนะ เผื่อได้ของดีมาใช้นะคะ โอเค ปึ๊บ เอามาอีก9อันแล้วกัน โอเค ทองเราจะพอไหมเนี่ย ตอนนี้นะคะ ได้มา23บล็อกเองนะคะ แต่ว่าทองของเราน่าจะหมดแล้วใช่ไหม เออ หมดแล้วอ่ะ ไปนอนก่อนแล้วกันนะ ปิดม่านด้วย อึ๊บ โอเค นอนดีกว่านะคะ ฝันดีค่ะ เช้าแล้วอ่ะเนี่ย อุ้ย เมื่อคืนได้ยินกันเปล่า เสียงอะไรก็ไม่รู้ ใครที่ไหนก็ไม่รู้ก่อน <laughs> เสียงเรานี่เองแหละ โอเค เดี๋ยวเราจะออกไปตัดต้นไม้ทองนะคะ มาเร็ว อุ้ย ตอนนี้สัตว์ของเราเยอะมากมายเลยนะคะ โอเค ต้นไม้ทอง เย้ ตัดเลยนะคะ จังหวะนี้ โอเค ตัดมา อึ๊บ โอ้โห สูงจุงเบย สูงอีก สูงอีก โอเค สูงก็ต้องตัดเพิ่มนะคะ โอ้ย โอเค ตัด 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 ตัดไปเลย ต้นไม้ทองนะคะ ตอนนี้ขาดแคลนทองมากเลยค่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย สูงอ่ะ ต้นนี้ทำไมสูงจัง ฮึบ โอเค นี่ถ้าสมมุติแบบเราไม่ได้ปลูกต้นไม้ทอง ต้นไม้แร่นี่แบบเราคงต้องแบบไปฟาร์มหากันแบบ บ่อยนะคะเนี่ย <laughs> คงต้องลงแบบทุกวันเลยอะไรอย่างงี้ โอ้โห โชคดีนะคะเนี่ยที่มีแบบว่า Mod แร่ต้นไม้อะไรอย่างงี้นะคะ ก็แบบมันก็ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ถือว่าดีมากเลยอะ โอเค ตัดมา อึ๊บ เดี๋ยวแลกเปลี่ยนก่อนนะคะ เฮ้ย ลืมไปเลยว่าต้องแลกเปลี่ยนก่อน ชุบ ตี้ออกมาแล้ว หูได้มาอีกประมาณ 64 เราต้องทำเพิ่มอีก 3 อัน อึ๊บ โอเค ครบแล้วนะคะ 3 อัน เก็บทองไว้ค่ะ เก็บอันนี้ไว้ แล้วก็เราต้องมาเพิ่มค่าของมันนะคะ ทำทีละบล็อกนะคะ ฟึบ อันนี้ได้ 36 นะ มันคุ้มไหมเนี่ย อันนี้สักประมาณนี้ละกัน 72 อันนี้ก็ 4 อันนะคะ อันนี้ ให้อันเดียวพอ <laughs> อันนี้ 3 อัน โอเค อันนี้ 2 อันพอ <laughs> อันนี้ เต็มเลยแล้วกันค่ะ โอเค เป็นโชคดีมากๆนะคะ 96 เลยนะคะ 1 อันพอ <laughs> นี่ประมาณ 3 อันแล้วกันค่ะ ไม่อยากเปิดสุ่มเยอะมากๆนะคะ เพราะว่ากลัวโชคร้ายนะคะ <laughs> เราทำให้มันดูโชคดีหน่อยแล้วกันนะ อย่างน้อยมันก็น่าจะไม่บุ้มเราตายอะไรอย่างงี้ <laughs> เพราะว่าเราเล่น hardcore ด้วยนะ อย่าลืมนะคะ <laughs> ตายไปนี่แบบจบโปรเจกต์นะจ๊ะ ต้องทำอะไร safe safe นิดนึงนะคะ อ่ะ นี่ใส่ไปอย่างละ1แล้วกันนะคะ อย่างน้อยมันก็ต้องโชคดีกว่าไม่มีแหละวะ เนาะ เนี่ยเห็นไหมมันบอกว่าบวก lucky 12อ่ะ อย่างน้อยมันก็ต้องโชคดีอ่ะ ดีกว่ากล่องสุ่มอะไรเงี้ย งั้นเหลือกล่องสุ่มไว้4อันแล้วกัน หวังว่ามันจะไม่โชคร้ายนะคะ <laughs> โอเค ป่ะเดี๋ยวไปเปิดกันดีกว่านะคะ ไปเปิดตรงไหนดีอ่ะ ต้องไปไกลบ้านหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> อันตราย โอเค มาไกลบ้านก่อน โอเค ขี่โพนี่ไปที่อื่นก่อนแล้วกันนะคะ นี่เรามาโซนนี้ดีกว่า ตรงนี้เลยค่ะ <laughs> เฮ้ย แกะของเราไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค ขอบคุณนะโพนี่ที่มาส่ง โอเค กล่องนี้นะคะ บวก 96 เลยนะคะ กล่องนี้ โอเค มาเปิดกันเลยค่ะ ขอให้โชคดีนะ เดี๋ยวนะ ถือดาบไว้เลยได้ไหม อึ๊บ อุ้ย ได้ยา Lucky Potion ค่ะ 300 กว่า โหดปะล่ะ อันนี้นะคะ บวก 24 นะคะ จะดีหรือไม่ดีนะคะ ลองเปิดดูค่ะ เอ้ย กลัว ว้าฮ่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 าเห็นไหม ไม่ดีเลย โอ้ เกือบตุ้มแล้ว <laughs> อันต่อไปนะคะ บวก lucky 12 นะคะ เฮ้ย เมื่อกี้ยังบวก 24 ยังแบบโชคร้ายนะคะ อันนี้จะโชคดีหรือไม่ อึ๊บ ชิบหายแล้ว อ้า โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ย เกือบตายแล้ว KN โอ้ เฮ้ย โชคดีอะเนี่ยที่วางทันน่ะ โอ้โห ไม่งั้นนะ เดี้ยงไปแล้ว อันนี้จะเปิดดีไหมเนี่ย เปิด โอ้ย โอ้ โอ้ my god เดี๋ยวนะ ขอเก็บ iron ก่อนได้ไหม <laughs> อย่างงกอะ โอเค เก็บ iron ก่อน โอ้ย กลัวเป็น TNT มากเลยอะ เอาไงอะ เริ่มไม่ค่อยกล้าขุด อุ้ย ข้างล่างมี lucky block ด้วยเหรอ เฮ้ย เป็นไปได้ไง อ้าย น้ำไหล อ้าว แผ่นไม้เจ๊งแล้วปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> แผ่นไม้มันร่วงออกมาด้วยอ่ะ มันเจ๊งปะเนี่ย ไหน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 ลองดิ ลองทำเองนะคะ renovate ใหม่เนี่ย ไหนไหนไหนลอง renovate ใหม่แป๊บ ได้ปะวะ เฮ้ยได้นะ renovate ใหม่ ว้าย TNT <laughs> ไม่น่า renovate ใหม่เลย <laughs> พังหมด โอ้ย โอ้โห แต่โชคดีนะคะที่เราไม่ตายนะคะ ไม่งั้นนี่แบบว่าต้องจบโปรเจกต์แน่นอนค่ะ <laughs> อันตรายมากเดี๋ยวนะ ขอโดบแป๊บ เสียวจริงๆเลยนะคะ โอเค อันนี้บวก lucky 12 นะคะ ไม่ค่อยอยากเปิดต่อแล้วกลัวมากเลยอะ เปิดก็เปิด เอ้า อุ้ย โอ้ย ขอบคุณค่ะ โอ้ได้ของมาใช้ด้วย ดีใจแป๊บนะคะ เดี๋ยวเอามาก่อน อึบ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  อันนี้บวกเท่าไหร่ บวก12อีกแล้ว เมื่อกี้ก็บวก12นะ มันจะโชคดีติดกันปะเนี่ย ฮึบ อ้ออุ้ย EXP โอ้ โอ้ย ดีงามเลยนะคะเนี่ย โอ้โห เป็นการเสี่ยงมากเลยนะคะ ที่มาเปิด Lucky Block เนี่ย เพราะว่ามันสุ่มไง บางทีอาจจะแบบเปิดปุ้มระเบิดอย่างเงี้ย ก็ซวยเลยนะคะ <laughs> โอเค กล่องต่อไปนะคะ อันนี้บวก 96 เลยนะคะ นี่ของดีมากเลยค่ะ ของดีมาก ไม่ต้องกลัวหรอกมั้ง โอเค อุ๊ย ของดีมาก ได้แค่เนื้อปลามาเนี่ยนะ เฮ้ย ไม่คุ้มเลย อันนี้บวก 12 นะคะ นี่มาดูกันดีกว่า จะเป็นยังไงเล่า อุ้ย โอ้โห อันนี้ได้ End Portal มานะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกมั้ง โอ้ยมืดแล้วอ่ะ เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนแล้วกันนะคะ มาแล้วค่ะ มาเปิดกันต่อนะคะ อันนี้ อึ๊บ อุ้ย ได้เนื้อไก่มากินแหละ ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เลยนะ อันนี้บวกลัคกี้ 36 นะคะ ปึ้ง วางไปเลย เราจะเปิดแล้วนะ อึ๊บ โอ้โอ้ เพชรค่ะ โอ้ เย้ ขึ้นไปเอาเพชรแป๊บ อึ๊บ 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 นี่ เพชรของเราเอง โอเค กล่องต่อไปนะคะ บวก 36 เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวนะ ขอลงก่อน <laughs> บวก 36 ของเราจะโชคดีอีกหรือไม่ อึ๊บ โชคดีนะ โชคดีนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไอ้แบบนี้ไม่ค่อยอยากเปิดเลยแฮะ <laughs> กล่องหนึ่งดีนะคะ กล่องอีกกล่องหนึ่งไม่ดีนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ เอาไงดีอะ ไม่ค่อยอยากเปิด ไม่เปิดแล้วกันนะ ไม่อยากเสี่ยงโชคนะคะ โอเค กล่องต่อไปนะคะ บวก 24 นั่นเองนะคะ โอเค วางเลย แล้วก็เปิดซะ อุ้ย ได้อานมาใช้นะคะ โอ้ย โคตรระวังตัว กลัวมาก อันนี้ก็ 24 เหมือนกันนะ เปิดเบย อุ้ย <laughs> กลัว เปิดเบยโอ้ไม่เอาค่ะ อันนี้ไม่เปิดเนี่ย เราเลือกได้ค่ะ อันนี้มันอันตรายกับเรานะคะ เราจะไม่เลือกเปิดนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ บวก 36 นะคะ จะโชคดีหรือไม่ อู้ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันก็แค่เป็นชุด ทองกากๆแค่นั้นเอง โอ้ เอามาทำไมเนี่ย อุ๊ย อันนี้ค่ะ บวก 72 นะคะ นี่ต้องโชคดีมากๆแน่เลย <gasps> ว่าแล้วนี่คะ ได้แอปเปิลทองมาด้วย อุ้ย อันนี้เป็น ลัคกี้บ็อกแบบ0นะคะ ซึ่ง กลัวค่ะ เอาเก็บไว้ไม่เปิดแล้วกัน <laughs> แอปเปิลทองใส่เข้าไป โอเค ตอนนี้เรามีแอปเปิลทองเยอะมากเลยนะ เดี๋ยวเราเก็บ Emerald ก่อนนะคะ แล้วก็ทองก่อน อันนี้นะคะ บวก 36 นะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ฟึบ พอไงได้ที่ขุดมา โอ้ enchant ด้วยถือว่าก็ดีนะ มันจะได้ขุดเร็วขึ้นนะคะ โอเค เก็บไว้นี่ก่อน ต่อไปนะคะ บวก 12 ค่ะ เฮ้ย โชคดีปะเนี่ย 12 อ๊ะ เกือบแล้ว เมื่อกี้ตกใจไปแล้วนะเนี่ย โอ้ย ขอบคุณนะคะ ไอ้พวกนี้สุ่มอ่ะ จะเปิดดีไหมเนี่ย น่ากลัวจังเลย <laughs> เอ้ย เอาสักกล่องหนึ่ง ได้กล่อง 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 โอ้ย โอเค โอ้ย ไม่กล้าเปิดแล้ว <laughs> จังหวะนี้คือไม่กล้าเปิดแล้วนะคะ โอ้ย เดี๋ยวเราแตกอันนี้ก่อน อึ๊บ อึ๊บ เก็บไปนะ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน อันต่อไปนะคะ บวก 96 นะคะ น่าจะโชคดีมากๆเลยนะคะ โอเค โชคดีมากๆ โอ้ย ได้อะไรอีกแล้ว อู้ ยา Lucky Potion นะคะ ซึ่งก็เลือดเยอะพอสมควรอันนี้ ถือว่าดีมาก อันนี้ล่ะ อันนี้มัน Attack Damage นะคะ แล้วก็ 12 Max เหมือนกันนะคะ หัวใจเนาะ โอเค อันนี้ไว้ อันนี้บวก 48 นะคะ มาเปิดกันดีกว่า นี่ 48 48 ต้องโชคดี <laughs> ดีไหม ดีไหม ไม่เป็นไรค่ะ วิ่งทัน ไปแล้ว โอ้ย โชคดีนะเนี่ย ที่มันเป็นแบบว่าแร่นะคะ โอ้ย ถือว่าโชคดีเก็บแป๊บ ตอนนี้ Emerald ได้เยอะแล้ว เฮ้ย เราน่าจะทำแบบว่าต้นไม้ Emerald ได้แล้วนะเนี่ย ไหนขึ้นไปดูสิ โอ้ย โอเค มีของตกหล่นด้วย เก็บไป เก็บไป อันต่อไปนะคะ บวก Lucky 48 นะคะ เฮ้ย ขอให้โชคดี ที่ตกปลา โอ้โห เอามาทำไมที่ตกปลาเนี่ย อันนี้ก็ 48 นะคะ ดูซิจะดีขนาดไหน กลัว <gasps> กดถอยหลังอย่างเดียว อุ๊ย ได้ไข่มาอีกแล้ว อ้า น้องหมาจะมีคู่แล้วนะคะ มีไข่แมงมุม มีไข่หมูนะคะ แล้วก็มีไข่หมา แล้วก็ไข่แมว1ไข่ ว้าว เราจะได้เลี้ยงแมวกันใหม่แล้ว แล้วก็มีวิลเลเจอร์ด้วยนะคะ โอ้โห ของเต็มอ่ะ ต้องกลับไปเก็บของก่อนนะ เพราะว่าของเต็มเอียดเลย โอเค บ้านฉันอยู่ไหน น้องหมาเรานะคะ จะมีคู่แล้วนะคะ เราจะได้ให้น้องหมานะคะ มีลูกกันต่อนั่นเองนะคะ โอ้โห ดีใจมากอะ ไหนไหนไหนมานี่มานี่ โอเค อันนี้เก็บไว้ก่อน อันไหนไข่ อันนี้มีไข่ โอเค เก็บไข่ไว้ในนี้ก่อนนะคะ โอเค แล้วต่อไปเราต้องแบบหาทางจับน้องแมวให้ได้นะคะ นี่น้องๆก็สอนเทคนิคมาแต่ก็ เฮ้ยมันยากอะ มันไม่ได้แบบง่ายอย่างที่คิดอะไรอย่างงี้ <laughs> มันจับยากมากเลยอะ นี่นะคะได้ block of iron มาด้วยนะคะ เยอะมาก โอเค เก็บเก็บ อ้อ ฐานใต้เมื่อกี้ต้องไปขุดด้วยนะคะ <laughs> เรานี่งกจริงๆนะคะ โอเค ไปเลยโพนี่ เราต้องไปเปิด lucky block ให้หมดนะคะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใต้นี้นะคะ จะมี iron หรือเปล่า มี iron จริงๆด้วย เรางกนะคะ เราเอาให้หมดค่ะ iron ฮ่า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 ฉันมันงก ฉันจะเอาให้หมดเลย โอเค อึ๊บ อึ๊บ โอเค ต่อไปนะคะ บวก 24 นะคะ เฮ้ย โชคดีนะ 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 โอ้ Ender Pearl ค่ะ Ender Pearl อุ้ยถือว่าดีนะ ต่อไปเหลือแต่กล่องสุ่มแล้วนะคะ ซึ่ง จะเปิดดีไหม น่ากลัว <laughs> ขอกินยาก่อนเปิดกล่องสุ่มได้ไหม <laughs> เผื่อมันแบบจะช่วยได้อะไรอย่างงี้นะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเราได้แบบเป็นหลุมลงไปแล้วแบบ เราจะทำยังไงอ่ะ มันต้องตายอย่างเดียวถูกปะ เออ ถ้าเกิดเป็นหลุมลงไปนี่แบบ โห ชิบหายเลยนะ น่ากลัว <laughs> ไม่เปิดกล่องสุ่มดีกว่านะคะ เดี๋ยวไปใส่เพชรใส่ทองไว้ดีกว่านะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่เพชรเข้าไปดีกว่านะคะ จะได้บวกความลัคกี้นั่นเองนะคะ อันนี้เราจะเอาแบบนี่เลยค่ะ 96 เลย ส่วนอันนี้แบบ 4 อันก็พอ 48 นะคะ อันนี้ 3 อัน ปึ๊บ อันนี้ก็สักนี่ 60 นะคะ อันนี้หรอ อันนี้สักนี่แหละ 48 เหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็ 96 เหมือนกันนะคะ จะได้โชคดีมากๆเลยนะคะ โอเค เก็บของ เก็บของ มา ไปกันอีกรอบนะคะ <laughs> ไม่อยากเสี่ยงชีวิตนะคะ ไม่เอา เดี๋ยวตายไปนะคะ ไม่ได้ ไม่ได้ เดี๋ยวน้องร้องหาโปรเจกต์นี้กันอีก <laughs> กล่องนี้นะคะ บวก 96 นะคะ มาดูกันซิว่ามันจะโชคดีขนาดไหนนะคะ อึ๊บ เอ๊ะ อะไรอะ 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 ฮะ นี่โชคดีของเธอแล้วเหรอ <laughs> ฉันไม่อยากทำสวนทำไร่นะ โอเคเนี้ย96เหมือนกันนะคะ ความ lucky 96 จะได้ไหม โชคดีนะ โชคดีนะ หัวฟักทอง เอามาทำไมวะ <laughs> อันนี้บวก lucky 36 นะคะ เฮ้ย ขอให้โชคดีหน่อยสิ ฮะ อ่านอีกแล้วอะ เอามาทำไมถามจริง อันนี้บวก lucky 60 นะคะ เฮ้ย มันต้องโชคดีแล้วดิ เพชรพลอย เพชรพลอยมา ที่ตกปลาอีกแล้ว เอามาทำไม อันนี้บวกความ lucky 48 นะคะ 48 ของเราจะได้อะไรนะคะ มาลุ้นกันนะคะ อึ๊บ Ender Pearl อีกแล้วค่ะ โอ้โห ได้ Ender Pearl มาเยอะมากเลยเนี่ย อันสุดท้ายนะคะ บวก 48 เหมือนกันนะคะ จะได้อะไรวะ ดูสิ อึ๊บ เอ้ย อันนี้ก็ถือว่าดีนะคะ Ender Chain นั่นเองนะคะ โอ้โห หมดแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่ตรงนี้นะคะ ที่มันเป็นสุ่มอะแต่ก็ไม่ค่อยกล้าเปิดเท่าไหร่นะคะ กลัว เอาไงดี กินยานี้ดีไหมอะมันแบบว่า 20 speed แล้วก็ 12 max heal ด้วยอะ ลองแล้วกันนะ มา เสี่ยงกันดีกว่านะคะ โอเค เราจะเปิดกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเอาบล็อกมาวางก่อน เผื่อโดนขังลืม อุ้ย โอเค TNT นะคะ ปึ๊บ อย่าเข้าไปใกล้นะคะ น่ากลัวค่ะ น่ากลัว ฮึบ อุ้ย อันนี้ล่ะ อุ้ย โอเค กลัวค่ะ ตอนนี้กลัวไปหมด มันต้องมีอันนึงดี อันนึงร้ายอะ เอาอันไหนดี ขวาร้ายซ้ายดี โอ้ย โอเค โอเค ถือว่าได้ของดีมาแล้วนะคะ อันนี้ ขวาร้ายซ้ายดีไม่ได้นี้ ขวาแล้วกัน อ้าว อู้ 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 เกือบ ถ้าเราไม่ได้กินยาเข้าไปนะ เราตายตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้ย เลือด regen เรา เลือด regen เรา โอ้ย โอ้ย อันตรายมาก โห โชคดีนะคะเนี่ยที่เลือกกินยาเข้าไปอ่ะ เกือบตายไปแล้วนะคะเนี่ย โห ถือว่าโชคดีนะคะ ที่เราคิดจะกินยาเข้าไปนะ <laughs> ไม่งั้นนะตายแน่นอนนะคะ ถือว่านี้เป็นโชคดีถูกไหม พอโชคร้ายไปแล้ว โอเค โอ้ ได้มาอีกแล้วเหรอ <laughs> เต็มตัวหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ถือว่ารอดชีวิตมาได้นะคะ การเปิด Lucky Block ในโหมด Hardcore นี่แบบถือว่า โห แบบเป็นการเสี่ยงชีวิตมากๆเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีนะคะ ที่ตัดสินใจกินยาเข้าไปนะคะ ไม่งั้นนี่แบบว่า ตายแน่นอน เพราะว่ามันโดนระเบิดใช่ปะ แล้วก็เลือดแบบเหลือแบบนิดเดียวอะ เกือบตายแล้ว คือแบบ โอ้ย ขอบคุณนะที่ยังไม่ตายนะคะ น้องๆก็จะได้ดูโปรเจกต์นี้ต่อไปนะคะ โอเค กล่องนี้น่าจะเป็นกล่องร้ายนะคะ เราจะไม่เปิดนะคะ น่ากลัวค่ะ โอเค กลับบ้านดีกว่า พอนี่กลับบ้านกันเถอะ โอ้โห น้ำตาจีไหลนะคะ โห รอดมาได้ไงอะ <laughs> โชคดีจริงๆนะคะ ที่กินยา lucky เข้าไปนะคะ ไม่งั้นนะแบบ คงเละเป็นโจ๊กอะค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้เก็บของเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิคะของได้มาเยอะมากๆเลยนะคะ คือไม่ขออะไรมากแต่แบบโชคดีที่แบบรอดมาได้อะก็ถือว่าโอเคแล้วนะคะ <laughs> ได้ของมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ได้อานมาตั้ง4อันนะคะ แล้วก็ของพวกแบบเป็นพวก redstone ทั้งหลายนะคะ อันนี้อะไรอะ อ๋อ อันนี้เป็น Daylight Sensor นะคะ น่าจะเป็นเหมือนแบบพลังงานแสงพระอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาไข่น้องหมานะคะ ไป spawn บนบ้านดีกว่านะคะ นี่น้องหมานะคะ จะได้มีแฟนสักทีนะคะ ขอกระดูกด้วย โอเค เอามาสัก4อันน่าจะพอนะคะ แล้วก็ น้องหมากินเนื้อ วัวปะ มามามาน้องหมาเราจะได้มีทายาทสักทีนะคะ มาแล้ว โอเค เปิดประตู น้องหมาจ๋า มีของขวัญมาให้ด้วยแหละ
อะไรเหรอคะ ของขวัญนะคะ
จับตาดูดีๆนะ 3 2 1 ตาดา
โอ้โห หมาตัวผู้หนูชอบค่ะ
<laughs> นี่ไงน้องหมาตัวใหม่เดี๋ยวขอจับก่อนนะอึ๊บ ได้แล้วค่ะ โอ้โห กระดูกอันเดียวได้เลยเหรอ น่ารักอย่าซนอย่าซนอย่าซน
หนูชอบเขาอะค่ะ หนูเหงามานานแล้วอะหนูจะได้มีแฟนสักที
<laughs> ดูสิดูสิเขามาหากันด้วยอะ โอเค เดี๋ยวเราจะให้เขาปั๊มปามกันนะคะ อึ๊บปั๊มปามกัน เร็ว เร็วออกลูกเร็ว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 เอ้ยได้แล้วได้แล้วไหนไหนไหนมองไม่เห็นมองไม่เห็น โอ้โห น่ารักมากเลยนะคะคุณลูกนี่แบบตัวกระจิ๋วเดียวเนี่ยน่ารักมากดูดิ <laughs> โอ้โห ตอนนี้นะคะ น้องหมาของเราก็มีครอบครัวแล้วนะคะ ห้องนี้ก็ไม่เหงาแล้วสิ <laughs> มีลูกหมาด้วยนะคะ น่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักดูดิเอียงคอพร้อมกันด้วยอ้า อ้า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  <laughs> เฮ้ยตัวเล็กซนมากเลยดูสิ <laughs> ตัวเล็กน่ารักมาก โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะคะว่า Emerald ของเรานะคะ สามารถทำเป็นต้นไม้ Emerald ได้หรือไม่นะคะ มีเท่าไหร่อ่ะ โอ้ย น่าจะพออยู่มั้ง ไหนดูซิทำเป็นบล็อกซิ อึบอึบ7บล็อกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอไหมพอไหม พอไหมพอไหมเอ้ย พออะ พอดีแบบเฉียดฉิวอ่ะอ้าฮะ พอดีมากอ่ะ โอเคไหน ต้นไม้ต้นไม้อยู่ไหน โอเค ต้นไม้อยู่นี่นะคะ อุ้ยตื่นเต้นมาก โอ้โหแบบ พอดีด้วยอ่ะ อึ๊บโอเค ต้นไม้มาโรได้หมดแล้ว ไปปลูกดีกว่านะคะ โอ้ยตื่นเต้นไม่รู้อะไรจะตื่นเต้นขนาดนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ข้างนอกแล้วกัน <laughs> เพราะว่าข้างในที่เต็มแล้วนะคะ คงต้องตัดใหม่ให้หมดนะคะ มันถึงจะ drop ลงมานะคะ โอเคค่ะ part นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ part หน้าอยากทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ